จากสภาพธุรกิจในปัจจุบันที่มีการแข่งขันทั้งภายในภายนอกประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้การลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์มีความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจ แต่ในปัจจุบันการขนส่งทางถนนด้วยรถบรรทุกซึ่งเป็นการขนส่งที่ใช้กันอย่างมากในปัจจุบันกำลังประสบปัญหาสำคัญประการหนึ่งอันได้แก่ปัญหาการขาดแคลนพนักงานขับรถบรรทุก มีข้อมูลว่ากว่า 30% ของจำนวนรถบรรทุกต้องจอดไว้โดยที่ไม่มีคนขับประจำ นอกจากนี้แล้ว การที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 และตำแหน่งของประเทศไทยซึ่งอยู่บริเวณศูนย์กลางของอาเซียนทำให้คาดการณ์ได้ว่าจะมีการขนส่งระหว่างประเทศผ่านเข้ามาในประเทศไทยในปริมาณที่มากขึ้นพนักงานขับรถจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและด้านภาษาต่างประเทศที่จำเป็นในการติดต่อสื่อสารในอาเซียน จากที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ 5 หน่วยงานซึ่งประกอบด้วยกรมการขนส่งทางบก กองทัพภาคที่ 3 มหาวิทยาลัยนเรศวร สมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย และสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนจึงจัดโครงการสร้างและยกระดับวิชาชีพพนักงานขับรถบรรทุกเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนขึ้น เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 มีการลงนามบันทึกความร่วมมือ 5 หน่วยงาน ณ อาคารขวัญเมือง มหาวิทยาลัยนเรศวร นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาที่สำคัญของประเทศ บรรยากาศในงานมีผู้ให้เกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีจำนวนมาก เมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2556 ผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งมีทั้งกลุ่มที่เป็นทหารประจำการ ซึ่งกำลังจะปลดในเดือนพฤษภาคม 2556 และกลุ่มพลเรือนทั่วไป ได้เดินทางเข้ามารายงานตัว พร้อมกับเข้าที่พัก ณ ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2556 ผู้เข้ารับการอบรม เดินทางไปตรวจสมรรถภาพทางร่างกายที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก
ท่านควรจะทราบนะคะ เพราะหลังจากนั้นแล้วจะมีการทดสอบ 4 ขั้นตอนนะคะ เบื้องต้น ยกมือซ้ายค่ะ มันจะมีรีโมทคอนโทรลนะคะก็คือบังคับให้เสาเคลื่อนไปในทิศทางด้านหน้าก็คือปุ่มสีแดงนะคะสัมผัสนะคะ โดยใช้เท้าและสัมพันธ์กับตานะคะใช้เท้าขวาเท้าเดียว ยกมือขวา ใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะคะ เหยียบอยู่กับที่
แสดงว่าผ่านการทดสอบ หรือไม่เกินเส้นที่กำหนดไว้
ขวา ซ้ายขวา ขวา
เมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2556 ทางโครงการได้รับเกียรติจากพันเอกผดุง ยิ่งไพบูลย์สุข รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ โดยมีดร.วิติยา ปิดตังนาโพ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และบริการวิชาการ เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งในพิธีเปิดนี้ ตัวแทนสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย นายกำพลเพชรกำแพง เลขาธิการสมาคม นายโสรสวัฒนศิลป์ ผู้อำนวยการสมาคม พร้อมด้วยผู้ประกอบการในสมาคม ได้ร่วมพูดคุยกับผู้เข้าอบรม ซึ่งหลังจากจบหลักสูตรนี้ จะเข้าร่วมเป็นพนักงานของผู้ประกอบการเหล่านี้ ภาคทฤษฎีจำนวนรวม 168 ชั่วโมง รับผิดชอบโดยวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก โดยแบ่งเป็นวิชาบังคับของกรมการขนส่งทางบก ความรู้ด้านโลจิสติกส์ ความรู้ด้านการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ คุณธรรมมารยาท และความรับผิดชอบในอาชีพ ความรู้ด้านภาษาอังกฤษ จีน ไทย ภาคปฏิบัติจำนวน 210 ชั่วโมง รับผิดชอบโดยกรมการขนส่งทางบก ร่วมกับสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
จะมีอาจารย์ยืนอยู่4มุมให้คุณขับครั้งละ1คนต่อ1คันไม่มีพี่เลี้ยง โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มออกรถนะครับ1เหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์หนึ่ง ย้ำคลัตช์หน่อยนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็ลง ถอนคลัตช์ช้าๆพอรถเริ่มจะเคลื่อนที่แล้วปลดเบรกมือลงครับ แล้วก็มองกระจกด้วย แล้วก็วิ่งตรงไปก่อนตอนนี้ตรงไปนะครับ แล้วก็มอง กระจกด้วยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเวลาขับรถมองตรงนะครับมองไป อย่าลืมมองกระจกด้านนี้ อย่าลืมมองกระจก แล้วไม่จำเป็นพยายามอย่าเอามือสอดไปอย่างนั้นนะครับต้องจับหลังไว้เดี๋ยวมันดีดมือหักนะ ให้จับข้างนอกก่อน เป็นไงครับ เป็นเส้นตรงเดียวกับช่อง เส้นตรงเดียวกับช่องก่อนนะครับ แล้วก็คือร้อยเป็นไง คือร้อยเป็นไงจุดสนิทแล้วเข้าเกียร์ถอยหลัง เลยแล้วก็มองก่อนนะครับ มันเวลาถอยหลังถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจก็ลงไปดูได้เราไม่ว่ากันนะครับเข้าใจ
แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ เอาพอ โอเคครับเดินหน้าต่อครับ
ให้สัญญาณก่อน แล้วก็มองให้คนอื่นเขาเห็นเราเราเห็นคนอื่นก่อนเอาไปเลยครับไปเลย แล้วพอเผื่ออะไรครับเผื่อล้อหลังนะ ล้อหลัง มองกระจก เสร็จแล้วก็ มองกระจกข้างซ้าย แล้วก็ดูข้างหน้ามีอะไรเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าเห็นอะไรครับ เท้าต้องวางไว้ที่วางเท้านะครับห้ามไปเลี้ยงคลัตช์มันทำให้คลัตช์ลื่น แต่ถ้าเราเลี้ยงคลัตช์แสดงว่าเราใช้เกียร์ไม่เหมาะสม
สื่อมวลชนให้ความสนใจโครงการ เมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2556 สอบภาคปฏิบัติ ผลการสอบผ่านทั้งหมด กิจกรรมเวลาว่าง นอกจากการเรียนภาคทฤษฎีและปฏิบัติแล้ว วิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 จัดกิจกรรมในเวลาว่าง เช่น ชมภาพยนตร์ วิ่ง เซปักตะกร้อ และเปตอง ให้กับผู้เข้ารับอบรมโครงการ ได้ผ่อนคลายจากการเรียนและฝึกปฏิบัติ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2556 พิธีปิดและมอบวุฒิบัตรให้กับผู้จบการอบรม โครงการสร้างและยกระดับวิชาชีพพนักงานขับรถบรรทุก เพื่อรองรับประชาคมอาเซียน ในพิธี ดร.บุญทรัพย์ พานิชการ ผู้อำนวยการวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน กล่าวสรุปผลดำเนินโครงการ
บัดนี้โครงการอบรมดังกล่าวได้แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ 1. หลักสูตรการอบรมแบ่งเป็นภาคทฤษฎีจำนวนรวม 168 ชั่วโมง รับผิดชอบโดยวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทานมหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก วิชาบังคับตามหลักสูตรนักขับรถมืออาชีพของกรมการขนส่งทางบก 36 ชั่วโมง ความรู้ด้านโลจิสติกส์ 18 ชั่วโมง ความรู้ด้านขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ 18 ชั่วโมง คุณธรรม มารยาทและความรับผิดชอบในอาชีพ 18 ชั่วโมง ความรู้ด้านภาษาอังกฤษ จีน ไทย รวม 78 ชั่วโมง และภาคปฏิบัติจำนวนทั้งสิ้น 210 ชั่วโมง รับผิดชอบโดยกรมการขนส่งทางบกร่วมกับสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย 2. ระยะเวลาอบรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ถึงวันที่ 26 เมษายน 2556 3. สถานที่จัดการฝึกอบรมณ ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลก 4. ผู้เข้ารับการอบรมมาจากทหารประจำการในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 และพลเรือนทั่วไป ในกรณีของทหารประจำการถือเป็นโครงการฝึกวิชาชีพหนึ่งของกองทัพบก 5. ผู้ผ่านการอบรมมีจำนวนทั้งสิ้น 60 นาย แบ่งเป็นทหารประจำการ 57 นาย และพลเรือน 3 นาย 6. บริษัทขนส่งที่รับผู้ผ่านการอบรมเข้าทำงานจำนวน 6 บริษัท โดยได้ลงนามในสัญญาประกันรายได้ขั้นต่ำเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 1 ปีให้กับผู้ผ่านการอบรม โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดแนวคิดที่ตรงกันจากทั้ง 5 หน่วยงาน ในนามของตัวแทนโครงการ ผมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารจากทั้ง 5 หน่วยงานเป็นอย่างสูง ที่ให้การสนับสนุนผลักดัน ให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี รวมถึงต้องขอบคุณสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันมาเป็นสักขีพยานในพิธีปิดการอบรมในครั้งนี้ ผมหวังว่าผู้ผ่านการอบรมทุกท่าน จะสามารถนำความรู้ทักษะที่ได้รับจากการอบรมตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ไปใช้ในการประกอบอาชีพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้และคุณภาพในการเป็นพนักงานขับรถที่ดีของท่าน จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ สามารถให้ลดต้นทุน ด้านโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศลงได้
และได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร กล่าวต้อนรับและอวยพร
โดยเฉพาะ การขนส่ง ด้วยรถบรรทุก ซึ่งเป็นรูปแบบการขนส่งสินค้าส่วนมากที่ใช้กันในปัจจุบัน โดยมุ่งหวังกำลังคน ซึ่งผ่านการอบรมแล้วจะเป็นทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ สำหรับภาคธุรกิจ เพื่อรองรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ภายหลังจากการเข้าร่วมในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจด้านบริการวิชาการของมหาลัยด้วย ผู้ผ่านการอบรมทุกท่าน หลังจากวันนี้ ทุกท่านจะได้เข้าร่วมงานกับบริษัทขนส่ง ซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทใด หรืออยู่ในตำแหน่งใด ย่อมต้องมีปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ ผมจึงขอให้ทุกท่านได้ใช้ความอดทนอดกลั้น ความขยันหมั่นเพียร ความใฝ่รู้ ความซื่อสัตย์สุจริต รวมถึงความรู้ทั้งหมด ที่ได้รับตลอดระยะเวลาการอบรมเป็นหลักในการทำงานต่อไป โครงการนี้ เป็นโครงการนำร่อง ผมอยากจะขอให้ทุกท่านให้ความร่วมมือ กับทางมหาลัย ที่จะต้องติดตาม และประเมินผลการทำงานของท่าน ก็ช่วยกรุณาให้ความร่วมมือกับทางมหาลัยด้วย ที่จะต้องติดตาม ถ้าเกิดผลสำเร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็ จะเป็นโอกาสที่เราจะผลักดันให้เกิดโครงการในลักษณะเช่นนี้เนี่ย ขยายวง ให้มากและมากขึ้นนะครับเพื่อจะรองรับ ความต้องการในภาคธุรกิจเอกชน และเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับของ ประชาชนทั่วไปด้วย ในนามของมหาวิทยาลัยนเรศวร ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีปิดโครงการในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับผู้ผ่านการอบรมทุกท่าน หวังว่าทุกท่านจะเป็นกำลังคนด้านโลจิสติกส์ ที่มีคุณภาพ เป็นความหวังของประเทศต่อไปในอนาคตนะขอขอบคุณครับ
ตัวแทน 5 สถาบัน ซึ่งประกอบด้วย ศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร พลโทปรีชาจันโอชา แม่ทัพภาคที่ 3 คุณไพบูลย์แพรศรีเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก คุณกำพลเพชรกำแพง เลขาธิการสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย และพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ สถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน มอบวุฒิบัตรและแสดงความยินดีกับผู้ผ่านการอบรมทั้ง 60 ท่าน พลโทปรีชาจันทร์โอชา แม่ทัพภาคที่ 3 กล่าวให้โอวาทและอวยพรให้กับผู้ผ่านการอบรม
ไกในการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศไทย ให้กลายเป็นศูนย์กลางของ ประชาคมอาเซียนอย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมฝากข้อคิดให้ผู้เข้ารับการอบรมนำไป เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอยู่ 3 ประการด้วยกันคือประการแรกนะครับ การที่ ทุกท่านได้เข้ารับการอบรมโครงการ นี้ กองทัพที่ 3 และมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ร่วมมือกันกับสถาบันหน่วยงานต่างๆได้มีความแตกต่างจากการเรียนรู้หรือการร่วมโครงการ ในโครงการอื่นๆซึ่งเนื่องจาก เป็นการฝึกอบรมวิชาความรู้ด้านการขับรถ รวมถึง การปลูกฝังเน้นย้ำด้านระเบียบวินัย อันเป็นรากฐานสำคัญของทหาร และเมื่อเข้าสู่สังคมก็จะเป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ ประการที่ 2 ไม่ว่าท่านจะไปประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ท่านได้ยึดมั่นในอุดมการณ์ สถาบันหลัก ของประเทศก็มี 3 สถาบันด้วยกันคือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันเป็นที่รักของพวกเรา ให้คงอยู่มั่นคงคู่ชาติไทยตลอดไป และประการสุดท้าย นะครับ จากที่ท่านผู้กล่าวรายงาน ให้ทราบว่า น้องๆพลทหารทุกคนที่จะปลดประจำการในวันที่ 30 เมษายนที่ถึงนี้ มีจำนวนอยู่ 6 บริษัทด้วยกันที่ได้รับพวกน้องๆได้เข้าทำงาน เป็นพลทหารนะครับ 57 เป็นพลเรือนอีก 3 ก็ขอฝากไว้ด้วยในการ ดำเนินชีวิตการเป็นพลขับ บางคนอาจจะเคยขับรถมาแล้ว บางคนอาจจะมาหัดที่นี่ครั้งนี้ ขอให้อย่ามีความประมาท นะครับ อย่าคึกคะนอง ที่สำคัญคือ การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็น เหล้าเบียร์สุรา พวกเราเห็นจากจอทีวีเยอะ นะครับ จากประสบการณ์ต่างๆที่เราได้รับทราบจากสื่อ นั้นขอฝากไว้ด้วย ขอให้นึก เสมอว่า เรามาทำงานวันนี้ ยังมีคนคอยเราอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พ่อแม่ ภรรยาหรือบุตร นะครับ ในการที่สำคัญก็คือ ยาเสพติด นะครับ อย่าไป หลวมตัวเป็นเด็ดขาด ตัวอย่างมีมาเยอะนะครับ เสียอนาคตไป ขอฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ ในเรื่อง สุรากับยาเสพติด ผมต้องขอขอบคุณ ทุกสถาบันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้ ร่วมมือกันให้การสนับสนุนการดำเนินงานโครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ในรุ่นต่อๆไป รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่ง ต่อไปก็จะมีรุ่นที่2 3 4 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน และในโอกาสนี้ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบารมี อันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้คณาจารย์และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอปิด การอบรมโครงการสร้างและยกระดับวิชาชีพ พนักงานขับรถบรรทุกณ บัดนี้
คุณไพบูลย์ แพรศรีเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก มอบใบขับขี่ให้กับตัวแทนของผู้ผ่านการอบรม และคุณกำพลเพชรกำแพง เลขาธิการสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนของผู้ประกอบการ รับมอบใบขับขี่จากตัวแทนผู้ผ่านการอบรม และต้อนรับผู้เข้าผ่านการอบรมเข้าทำงาน จากนั้นตัวแทนของ 5 หน่วยงาน และผู้ประกอบการถ่ายภาพร่วมกับผู้ผ่านการอบรม โครงการทั้ง 60 ท่าน นับเป็นเวลา 3 เดือนของการฝึกอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติที่เข้มข้น ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และฝึกประสบการณ์ทางด้านการขับรถบรรทุก วันนี้ผู้ผ่านการอบรมทั้ง 60 ท่าน พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่อาชีพพนักงานขับรถบรรทุก และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ ทางด้านการขนส่งโลจิสติกส์ต่อไป